ในวันนี้ครับ Roblox มีของฟรีมาแจกกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งของฟรีช่วงนี้เยอะมากนะครับ แต่ว่าในวันนี้ครับมาอยู่กันที่เกมเดิมที่คุ้นเคยนะครับ กับเกมนี่คุณผู้ชมครับ กับเกมอย่าง ShimmerVille RP นะครับ ถ้าใครจำได้ในคลิปข่าว Roblox ครั้งก่อนเนี่ยผมเคยบอกไปว่า ถ้าเกมเนี้ยมีการกดไลค์นะครับถึง 7,500 ไลค์ครับ ตัวเกมนี้เนี่ยจะแจกของฟรีให้นะครับ เป็นตัวของหมวก Disco Ball ซึ่งในวันนี้ครับ เป้าหมายดังกล่าวเนี่ยก็ถึงตามเป้านะคุณผู้ชมครับ โดยวิธีการเก็บไอเทมนี้ครับให้มาตรงนี้ก่อนเนี่ยคุณผู้ชมครับ กิจกรรมนะครับ ตัวของ Disco Ball ตรงนี้นะคุณผู้ชม นี่ มาครับแล้วกดปุ่ม R นะครับ ตรงบูธตรงนี้นะคุณผู้ชมครับ เพื่อรับไอเทมไปเรียบร้อย ง่ายๆ แค่นี้ครับไม่ยากมากนะครับ เป็นไอเทมฟรีที่ไม่ต้องทำอะไรมาก เนื่องจากว่าหลายคนเนี่ยไปกดไลค์เกมนี้มาแล้วนะคุณผู้ชม ผมไม่ชัวร์ว่าอนาคตจะมีการที่แจกของฟรีตามการกดไลค์เปล่านะครับ ถ้าใครที่สนใจนะก็ ไปกดไลค์เกมนี้ได้นะคุณผู้ชมครับ อาจจะมีของฟรีแจกเพิ่มในอนาคตนะครับ แต่ณตอนนี้ครับคือไม่มีนะคุณผู้ชมครับ ถ้ามีเนี่ยผมจะมาอัปเดตในช่วงข่าว Roblox อีกทีนึงนะคุณผู้ชมครับ กับเกมที่ต้องกดไลค์เยอะๆนะครับ เพื่อรับไอเทมฟรีไปนะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมขอนะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคุณผู้ชมครับ ใครชื่นชอบคลิปนี้เนี่ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะคุณผู้ชมนะสำหรับคลิปนี้ครับ มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม